เรื่องราวของหลวงปู่สวง แห่งทุ่งละลม เป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมานาน หลายต่อหลายชั่วอายุคน ว่ามีพระอริยเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งมีอายุยืนยาวหลายร้อยปี มีผู้พบเห็นมาตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นปู่ย่าตายาย จนกระทั่งถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ท่านก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งยังมีปาฏิหาริย์สารพัด เป็นเรื่องเหนือโลก เหนือความคิด เหนือความคาดหมายของปุถุชนคนธรรมดา โดยกล่าวกันว่า ท่านเดินตากฝนไม่เปียก ดำน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ล่องหนหายตัวได้ เดินย่นย่อระยะทาง รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และมีอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าไม่รู้จบ ล้วนมีแต่ความน่าอัศจรรย์ น่าพิศวงในตัวท่านทั้งนั้น ความเป็นมาจริงๆ ของเรื่องหลวงปู่สวงนั้น ไม่มีใครทราบประวัติท่านแน่ชัด เพราะท่านไม่เคยบอกใคร ใครถามท่าน ท่านว่าจำไม่ได้ เขาเรียกว่าสวง ก็สวง คำพูดคำตอบของหลวงปู่สวงนั้น ฟังแล้ว หากพิจารณาดีๆ ท่านมีความมุ่งหมาย ให้ผู้ถาม ผู้ฟังทั้งหลาย เลิกยึดติดตัวตน เข้าหาธรรมแท้ ความปล่อยวางเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็ยังอยากรู้เรื่องราวของท่าน ว่าท่านคือใคร แม้ไม่รู้ ก็อยากรู้ปาฏิหาริย์ของท่านอยู่ดี ซึ่งแท้จริง ไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นแต่อย่างใด หลวงปู่สวง ท่านเป็นสรณะ ที่พึ่งของชาวสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ และทั้งผู้ศรัทธา ทั้งใกล้และไกล รวมๆแล้ว ก็น่าจะมีผู้ที่นับถือท่าน อยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียว เพราะกิตติศัพท์ของท่านนั้น เลื่องลือจริงๆ ไม่ว่าการให้โชคลาภ การโปรดผู้ยาก ให้พ้นจากความทุกข์ ทั้งการกิน การอยู่ การเงิน ผู้ที่ท่านโปรด ล้วนได้รับความสุขกาย สุขใจ เปรียบดังว่า ได้ตายแล้วเกิดใหม่ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมาก ต่างพยายามแสวงหา ที่จะพบท่านให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นบุญวาสนา บางท่านก็ได้เจอ แต่บางท่านก็ผิดหวัง แต่กระนั้นหากมีความเชื่อ ความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นว่า หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระผู้วิเศษ มีจิตเป็นทิพย์ ท่านย่อมรู้เรื่องราวที่เราอธิษฐานถึงท่าน ด้วยความจริงใจ และมีหลายต่อหลายคนที่ได้ประสบปาฏิหาริย์จากการอธิษฐานถึงหลวงปู่สวง โดยการอธิษฐานต่อหน้ารูปของท่านบ้าง หรือแม้แต่พนมมือ ขอบารมีท่านก็ยังมี ตัวข้าพเจ้าเองนั้น ไม่เคยได้กราบหลวงปู่สวง ได้ยินแต่เรื่องเล่าของท่าน จากหลวงปู่ ครูบาอาจารย์ที่ได้ติดตามท่าน อย่างหลวงพ่อสร้อย วัดเลียบลาดบำรุง ท่านเล่าว่าท่านเอง พบเห็นหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เล็ก หลวงปู่สวง ท่านปักผ้าขาวไว้ที่ไหน ชาวเขมรอพยพ ที่หนีภัยสงคราม จะมารวมกันอยู่บริเวณนั้น เพราะรู้กันว่า จุดที่หลวงปู่ปักผ้าขาวไว้ ลูกระเบิดไม่เคยตกลงมาเลยสักครั้ง เพราะบารมีหลวงปู่คุ้มครอง ยามที่ชาวบ้านหนีตาย จากภัยสงคราม อดอยากหิวโหย ด้วยขาดแคลนอาหารการกินนั้น หลวงปู่สวง ท่านจะมีหม้อข้าวเล็กๆ นำมาหุง จากนั้นก็ตักข้าว ให้กับผู้ลี้ภัยสงครามทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หม้อเล็กๆที่เด็กๆใช้เล่นกันนั้น กลับสามารถมีข้าวเพียงพอ แก่ความต้องการของทุกคนอย่างน่าอัศจรรย์ ในสมัยเด็ก หลวงพ่อสร้อย หรือเด็กชายสร้อยสมัยนั้น เคยถูกชวนจากหลวงปู่ ให้เดินจากจังหวัดศรีสะเกษไปยังจังหวัดจันทบุรี ด้วยว่ามีคหบดีท่านหนึ่ง จากจันทบุรี นิมนต์ท่านให้ไปฉันเพลที่บ้าน หลวงปู่ก็ตอบตกลง พอถึงวันนัด หลวงปู่ปลุกเด็กชายสร้อย แต่เช้าตรู่ตอนตีสี่ จากนั้นทั้งหลวงปู่กับเด็กชายสร้อย ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตา เดินไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดมุ่งหมาย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แสงแดดก็เริ่มแรงกล้าขึ้นทุกขณะ เด็กชายสร้อยก็เริ่มหมดแรง เพราะเดินมานานหลายชั่วโมง และไม่มีทีท่าว่าจะถึงสถานที่นัดหมายของเจ้าภาพนั้นได้ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ด้วยการเดินเท้าเปล่า จากจังหวัดศรีสะเกษไปจังหวัดจันทบุรี ที่สุดเมื่อเด็กชายสร้อย รู้สึกเหนื่อยจนใจจะขาดแล้ว ก็เอ่ยปากถามหลวงปู่สวงขึ้นว่า หลวงปู่ มันจะถึงเมื่อไหร่ครับ หลวงปู่สวงตอบว่า เดินตัดทุ่งนาที่เห็นนี่ ก็ถึงบ้านเจ้าภาพแล้ว เด็กชายสร้อยคิดว่า หลวงปู่พูดหลอกตน เพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน มันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่า กับการเดินเท้าเปล่า แต่เด็กชายสร้อย ก็อดทนเดินตามหลวงปู่ไป เมื่อพ้นจากเขตทุ่งนา เด็กชายสร้อยก็เข้าไปถามคนละแวกนั้น ว่าที่นี่ที่ไหน และคำตอบที่ได้ก็คือ เขตจังหวัดจันทบุรี คำตอบที่ออกมาจากคนแถวๆนั้น เป็นสิ่งที่เด็กชายสร้อย แทบจะไม่เชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว พักเดียวหลวงปู่สวง ก็พาเด็กชายสร้อย ขึ้นไปบนบ้านเจ้าภาพ ทันเวลาฉันเพลพอดี เรื่องอัศจรรย์เช่นนี้อีกมากมาย หลวงพ่อสร้อย เคยเล่าว่าบางครั้ง ท่านนั่งรถตู้จากกรุงเทพไปทุ่งละลม เพื่อไปกราบหลวงปู่สวง พอรถวิ่งเข้าเขตทุ่งละลม บางครั้งก็เห็นหลวงปู่สวง เดินดุ่มๆอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนัก ท่านก็บอกคนขับรถว่า ให้ขับแซงหน้าหลวงปู่ขึ้นไป จะได้รับหลวงปู่ขึ้นรถด้วย คนขับก็เหยียบเกียร์เร่ง หมายให้ทันหลวงปู่สวง ที่เดินอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนัก แต่แปลกอะไรเช่นนั้น รถเร่งความเร็วเท่าไหร่ ระยะห่างระหว่างหลวงปู่กับรถก็ยังเท่าเดิม และทุกคนก็เห็นว่า หลวงปู่ท่านเดินเนิบๆ อย่างที่ท่านเคยเดิน และหลวงปู่เองก็ชรามากแล้ว ไม่ได้เดินเร็วสักหน่อย แล้วทำไมรถถึงตามไม่ทัน เมื่อหลวงพ่อสร้อยฉุดคิดขึ้นได้ ท่านจึงบอกให้รถหยุด จากนั้นท่านจึงเดินลงไปตามหลวงปู่สวง ก็เดินทัน นับเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกี่ยวกับการเดินย่นย่อระยะทาง ที่หลวงปู่สวง ท่านแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ ผู้คนชาวภาคกลางจะเรียกท่านว่า หลวงปู่สวง แต่สำหรับคนศรีสะเกษจะเรียกท่านว่า ลูกตะเบาะ ซึ่งแปลว่าพระดาบส แม้ว่าหลวงปู่สวงจะสิ้นไปแล้ว แต่ท่านก็ยังอยู่ในความทรงจำ และเป็นอีกตำนานของพระผู้วิเศษแห่งภูตะแบง หลวงปู่สวง หรือลูกตะเบาะ ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ข้าพเจ้าเองเคยได้ยินคำล่ำลือมาแต่เด็ก ว่าตามตะเข็บชายแดนไทย กัมพูชานั้น เต็มไปด้วยป่าดิบ มีอันตรายทั้งจากกับระเบิด สัตว์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บ ภูตผีปีศาจ แต่กระนั้นก็เต็มไปด้วยผู้มีวิชาอาคม พระผู้วิเศษ ฤาษีชีไพร ที่หลีกเร้นซ่อนกาย บำเพ็ญตบะฌานอันแรงกล้า พระผู้วิเศษ และฤาษีชีไพร โยคีที่กล่าวถึงเหล่านั้น หลายท่าน มีอายุเกินกว่าร้อยปีขึ้นไปทั้งนั้น อำนาจจิตจากการบำเพ็ญตบะญาณ ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ ทำให้ฤาษี โยคี และพระผู้วิเศษทั้งหลาย สามารถชนะกาลเวลา รักษาสังขาร มีอายุยืนนาน นับร้อยนับพันปี หลวงปู่แหวน สุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ศิษย์สำคัญของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต เล่าว่าสมัยที่ท่านเดินธุดงค์ ไปยังภูเขาควาย และป่าลึกแถบจำปาสักนั้น ท่านเคยพบเห็นโยคีบางตน มีอายุหลายร้อยปี นั่งนิ่ง จิตดิ่งอยู่ในญาณสมบัติ มีต้นโพต้นไทรขึ้นโอบ บางตนก็มีจอมปลวกขึ้นหุ้มตัว บางตนก็มีหินงอกหินย้อย ขึ้นตามร่างกาย หุ้มไว้ให้กลายเป็นหิน ท่านว่ามหาโยคี ฤาษีเหล่านี้ไม่ตายนะ แต่จิตอยู่ในฌาน บางตนถอดจิตไปชั้นพรหมโลก ที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ก็มี ท่านเหล่านี้มีฤทธิ์มาก แม้ต้องการออกไปโปรดสัตว์ ก็ใช้อำนาจจิต สลายสิ่งห่อหุ้มร่างกาย ออกเป็นจุลมหาจุล เที่ยวไปโปรดสัตว์ได้ตามสบาย ท่านเหล่านี้ หลวงปู่แหวนกล่าวว่า แม้ไม่ได้ฟังธรรม จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบรรลุไม่ตกต่ำ เรื่องที่หลวงปู่แหวนเล่านั้น ดุจดังนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชาวชนบทห่างไกล อย่างเมืองสุรินทร์ ศรีสะเกษนั้น ชาวบ้านแถบนั้น กลับมีพระผู้วิเศษ ที่มีวัดปฏิปทา ดุจดังมหาฤาษีโยคี ที่หลวงปู่แหวน เคยเล่าไว้ไม่มีผิด นั่นก็คือหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ว่าด้วยวัดปฏิบัติและความเป็นมาของหลวงปู่สวงนั้น ไม่มีใครรู้ แท้จริงท่านคือใคร บางคนร่ำลือว่า ท่านเป็นพระเจ้าชัยวรมันพระองค์หนึ่ง บางก็สันนิษฐานไปต่างๆนานา บางคนเชื่อว่าท่าน คือครัวขี้เถ้า หนึ่งในคณะโลกอุดรที่ล่ำลือกัน แต่ที่แน่ๆ หลวงปู่สวงนั้น มีอายุยืนยาวหลายร้อยปีแล้ว เพราะเห็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอายุเฉลี่ยอย่างต่ำ ก็ไม่น่าจะน้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีอย่างแน่นอน ทั้งยังมีฤทธิปาฏิหาริย์เป็นที่น่าอัศจรรย์อีกด้วย เช่นหุงข้าวหม้อเล็กนิดเดียว แต่แจกจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด สามารถเดินย่นย่อระยะทางได้ มีความสามารถแบบผู้ทรงอภิญญาสมบัติอย่างน่าอัศจรรย์ รู้เห็นมิติต่างๆ เดินเข้าออกดินแดนลี้ลับไปมา อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ในอดีตที่ผ่านมา เคยมีทั้งพระและฆราวาสที่ได้ร่วมเดินทาง เข้าสู่ดินแดนลี้ลับแห่งเขมร และเป็นประจักษ์พยานถึงสิ่งลี้ลับในโลก ที่ซ่อนเร้น สายตามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย เช่นดินแดนที่มีทองคำ และเพชรพลอยงอกออกมาจากดิน อยู่ตามลำธารอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อลองเอามือไปหยิบจับดู ทองคำที่งอกออกจากดินนั้น ก็อ่อนนิ่ม คล้ายเทียนโดนไฟลน แต่กลับไม่สามารถดึงให้ขาดออกมาได้ หลวงปู่สวงจะบอกกับคณะที่ติดตามท่านไปว่า มันเป็นของของเขา เพียงคำเดียวเท่านั้น ซึ่งหมายความว่า ไม่ใช่ของของเรา คำว่าของของเขา อาจหมายถึง มันเป็นของธรรมชาติ เป็นสมบัติแผ่นดิน เป็นของผู้มีบุญญาธิการเท่านั้น ดังนั้น ผู้ที่ไปกับท่านจึงได้แต่ดู และเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในความทรงจำเท่านั้น ถือว่าเพียงเท่านี้ ก็เป็นบุญวาสนาของชีวิตที่ได้เห็นของจริง ว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ ไม่เห็นอีกมากมายนัก ในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่สวง ได้โปรดลูกหลานทั้งหลายนั้น ท่านได้แสดงตัวอย่างของผู้ละโลก พร้อมทั้งแสดงความจริง ในศักยภาพของจิต อันเป็นไปตามพระธรรม คำสั่งสอนของพระศาสดา ได้เป็นอย่างดีที่สุด แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่จะพูดน้อยที่สุด แต่การกระทำของท่านนั้น ยิ่งกว่าคำพูด เป็นหมื่นเป็นแสนคำ หลวงปู่สวง ผู้พ้นไปจากโลก และความนึกคิดของปุถุชน ผู้มีจิตเมตตาไม่มีประมาณ และเป็นแสงสว่างให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นที่พึ่งให้กับผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ข้าพเจ้าเชื่ออย่างยิ่งว่า พระผู้พ้นโลก ย่อมเป็นผู้ที่มัจจุราชไม่เห็นตัว มัจจุราชย่อมไม่อาจทำอันตราย แก่ผู้พ้นโลกไปแล้วฉันใด หลวงปู่สวง ย่อมเป็นผู้อยู่เหนือสมมุติทางโลก รวมทั้งความตายด้วยฉันนั้น ค่ะ ท่านผู้ฟัง และนี่ก็คือเรื่องราว ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ที่ทางช่องจิตตพุทธะ ได้สรรหานำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทางเราขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ ขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่คนดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ